สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูช็อตเด็ดหมากรุกสากลสวยๆนะครับ เป็นการบันทึกจากผู้เล่นที่เล่นในโลกออนไลน์ มีแต้มสวยๆก็เลยนำมาให้ดูนะครับ เป็นแต้มที่จะว่าแปลกก็ว่าได้เนาะแต่ว่าสวยก็ว่าได้นะครับ เริ่มต้นฝั่งขาวเดินก่อนนะครับ เดินไปที่ อี สี่ นะครับ เดินไปที่ อี สี่ ทีนี้ฝั่งดำก็เดินตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดินมาที่ ดี ห้า นะครับ เพื่อที่จะมาแลกกัน แต่ขาวไม่กินนะครับ ขาวขยับเดินหน้าไปนิดหนึ่ง อี ห้า นะครับ แล้วก็ฝั่งสีดำก็เดิน ดี สี่ มาเช่นกัน ทีนี้ขาวเดินบิชอปมากันไว้นะครับ ที่ ดี สาม นะครับ ทีนี้ฝั่งสีดำเดินไนท์หรือว่าเดินม้า เพื่อจะมาจับกินตัวพอนนะครับ หรือว่าตัวเบี้ยนะครับ เดินมาที่ ดี เจ็ด นะครับ ทีนี้ฝั่งขาวก็เลยเอาพรเดินหน้าขึ้นไปนิดหนึ่งเพื่อจับกินม้านะครับ หรือว่าหรือว่าจับกินไนท์ตรงนี้ฝั่งสีดำเลือกที่จะไม่หนีนะครับ เลือกที่จะกิน ก็เลยใช้พรกินตัวนี้ ทีนี้ฝั่งขาวก็เลยได้โอกาสรุกครั้งแรกนะครับ โดยใช้ควีนนะครับ ไปที่ เอช ห้า นะครับ ไปที่ เอช ห้า นะครับ แถวสุดท้ายเลยนะครับ เอช ห้า ทีนี้กันไม่ได้เนาะ ไม่มีตัวไหนกันได้นะครับ ม้าก็เดินกันไม่ได้ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็กันไม่ได้อยู่แล้ว ม้าไม่สามารถเดินมาได้นะครับเนี่ย ม้าเดินไม่ไม่ได้นะครับ เดินมากันไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้กันนะครับ พอกันปุ๊บก็เราฝั่งขาวก็เลยใช้ควีนกินตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็รุกต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีตัวไหนสามารถกันได้นะครับ ตัวนี้ก็กันไม่ได้ ม้าก็กันไม่ได้ รุกหรือว่าเรือก็ออกมาไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องกินอีกครั้งหนึ่ง อพอกินปุ๊บก็เช็คเมทเรียบร้อยนะครับ แพ้เลยนะครับเนี่ย แค่นี้แพ้เลยครับ เดินไม่กี่ครั้ง ไม่มีตัวไหนกันได้นะครับ เพราะว่าเดินอันนี้ก็เดินเฉียง อันนี้ก็ต้องข้ามมา อันนี้ก็ต้องข้ามมา เรือหรือว่ารุกก็ข้ามมาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไปไม่ได้ ก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียว ม้าก็มาไม่ถึง ม้าก็มานี่ไม่ได้ เพราะมันต้องเดินเฉียงอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นี่คือเช็คเมทนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ สักตัวหนึ่ง โอเคครับ